ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า เสียงจากโค้งโพใหญ่ หลังจากคืนนั้นที่ผมได้พบผู้หญิงคนนั้นริมถนนสายเปลี่ยว หลายเดือนผ่านไป ผมพยายามลืมทุกอย่าง แต่ในใจยังมีบางอย่างติดอยู่ เสียงนั้นคำว่า พี่ช่วยฉันด้วย มันยังดังกล้องอยู่ในหูทุกคืนฝนตก ผมคิดว่าถ้าได้กลับไปที่นั่นอีกครั้ง บางทีผมอาจจะได้คำตอบ คืนหนึ่งในเดือนกรกฎาคม ฝนตกหนักเหมือนคืนที่ผมเจอเธอครั้งแรก ผมตัดสินใจขับรถกลับไปยังโค้งโพใหญ่อีกครั้ง ทั้งที่ในใจรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลย สองข้างทางมีแต่ทุ่งหญ้ากับเงาต้นไม้ แสงจากไฟหน้ารถสะท้อนละอองฝนเป็นเส้น ในความเงียบผมได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงผู้หญิงหัวเราะแผ่วเบาลอยมาตามลม ผมจอดรถไว้ข้างทาง แสงไฟจากเสาไฟเก่ากระพริบกระพริบเหมือนจะดับ ใต้ต้นโพใหญ่ที่เคยเห็นในคืนนั้น มีศาลไม้เล็กๆที่ผุพัง และบนแท่นมีดอกไม้แห้งกับพวงมาลัยเก่าๆ ผมเดินเข้าไปใกล้ กลิ่นคาวเล็กและกลิ่นอับของฝนโชยมา ทันใดนั้นลมพัดแรง เสียงพวงมาลัยกระทบกันดังกรุ้งกริ้งเหมือนเสียงกระดิ่ง และในเงาของต้นโพ ผมเห็นเงาคนยืนอยู่ ผมยกไฟฉายส่องไป ไม่มีใคร แต่กลับมีรอยเท้าเปียกน้ำเรียงต่อกันไปจนถึงข้างรถของผม ผมใจเต้นแรง พยายามรวบรวมสติ พอเปิดประตูจะขึ้นรถ กลับมีเสียงกระซิบข้างหู เบาแต่ชัดเจน กลับมาช่วยฉันอีกครั้งสิพี่ เธออยู่ตรงนั้น หญิงสาวในชุดสีขาวเปียกน้ำ ผมเห็นใบหน้าชัดเจน ซีดจนเกือบโปร่งใส เลือดยังไหลจากหน้าผากเหมือนวันนั้น แต่ดวงตาของเธอว่างเปล่า เธอยื่นมือมาหาผม มือเย็นจนรู้สึกถึงกระดูก ช่วยฉัน เธอพูดเสียงสั่น ช่วยเอาฉันออกจากตรงนั้นที ผมเดินตามเธอไปยังพงหญ้าริมคาง ที่เดิมซึ่งผมเคยเห็นซากรถ แต่ครั้งนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีซาก ไม่มีร่องรอย มีเพียงหลุมโคลนกับผ้าขาวเปื้อนเลือดที่โผล่ขึ้นมาจากดิน ผมหยิบขึ้นมาดู เป็นเสื้อของเธอ ป้ายชื่อยังติดอยู่ รัตนาสีทิพย์ ในวินาทีนั้น ลมแรงจนต้นโพสั่นสะเทือน เธอหันมามองผม น้ำตาไหลอาบแก้ม ก่อนจะพูดว่า ฉันรอคนมาช่วยมานานแล้ว แสงฟ้าผ่าลงมาอีกครั้ง และเธอก็หายไป เหลือเพียงเสื้อเปื้อนเลือดในมือผม ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่กล้าแม้แต่ขยับ วันรุ่งขึ้น ผมเอาเสื้อตัวนั้นไปให้ตำรวจ พวกเขาบอกว่า ผู้หญิงชื่อรัตนาเคยหายตัวไปเมื่อ3 ปีก่อน แต่ไม่มีใครพบศพ จนวันนี้ผมรู้แล้วว่า เธอยังอยู่ และยังคงวนเวียนที่โค้งโพใหญ่ บางคืนผมยังได้ยินเสียงเคาะกระจกเวลาฝนตก บางทีเธออาจจะกลับมา เพราะคำสัญญาที่ผมเคยให้ไว้ ว่าจะช่วยเธอออกจากตรงนั้น แต่ถ้าเธอไม่อยากไปไหนล่ะ ถ้าเธออยากให้ผมอยู่ด้วย ตลอดไป เพราะที่โค้งโพใหญ่ เมื่อได้ยินเสียงเรียกในคืนฝนตก อย่าหันกลับไป เพราะบางที คนที่เรียกคุณอาจไม่ใช่คน ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ